สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บริษัทยูโรวิวลาปอนด์ได้เวลาทองคำเล่นบิตคอยน์นะครับจำที่ 18 พฤษภาคม 2566 นะครับกับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาทางศาสตร์ Forex FXpfx-Learning มาดูที่ยูโรนะครับ ยูโรครับราคาเริ่มที่จะหลุดตรงนี้ลงมาแล้วนะแล้วก็แน่นอนว่าอาจจะต้องลงมาตรงนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ ถ้าดูจาก 4 ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นว่าราคามันเริ่มเทลงมา เรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยยังไม่ยืนที่ 08523 เนี่ยก็ยังไม่ต้องเปิดซื้อนะครับ ตรงนี้เนี่ย เปิด short อย่างเดียวนะครับผม มาดูที่ปอนด์กันบ้างนะครับ ปอนด์เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการ rebound ขึ้นมาค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับแล้วก็ถ้าดูใน daily เนี่ยมันมีไส้ขึ้นมา <coughs> นะครับแล้วถ้าเราดูใน 4 ชั่วโมงเนี่ยเราเห็นว่าราคาเนี่ย ไม่ได้หลุดแนวรับตรงนี้นะ ซูมเอาออกมา ไม่ได้หลุดแถวบริเวณนี้นะราคามีการขึ้นมานะครับ พอราคาขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเราต้องมาลุ้นว่าราคาจะเบรกไหมถ้าเบรกไปได้เนี่ย มันก็กระตุ้นแรงซื้อให้เข้ามานะ แต่ถ้าเบรกไม่ได้เนี่ย ตรงนี้มันก็แค่ rebound แล้วลงต่อแค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้แต่ถ้าจะซื้อตรงนี้เนี่ยเสี่ยงมากนะ ถ้าจะซื้อควรจะซื้อตรงเลนที่มันเบรกตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ยืนตรงนี้ได้ก็ยังซื้อได้อยู่นะครับ แต่ตรงนี้ซื้อแล้วก็สูงไปนะไม่ดีอันตรายนะครับ มาดูที่ทองคำกันบ้างครับ ทองคำดูเหมือนว่าจะมีทิศทางที่จะไหลลงต่อนะ แต่อย่างน้อยที่สุดนะราคาทองคำอยู่ที่ 1,700 1,978 เนี่ย ยังถือว่าตรงนี้เนี่ยยังยืนได้อยู่ 1,975 70 นะ70 75 72 เนี่ยแถวนี้นะ มันยังถือว่าเป็นแนวรับที่ ทองยังประคองได้อยู่หรือว่าเต็มที่ลงมาที่ 70 ยังมองว่าแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่นะแต่ถ้าดูแล้วถ้าเกิดว่าหลุด แนวรับ 1,970 เนี่ยตรงนี้ ไม่ดีนะแนวโน้มขาขึ้นไม่ดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันทำกรอบเป็นแนวโน้มของไซด์เวย์ในกรอบใหญ่เลยนะครับใน 4 ชั่วโมงนะครับ ถ้าใน 1 วันเนี่ย ใน1วันเนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ใน1วันยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่อย่าลืมนะว่าราคาเริ่มเทลงมานะ ถ้าเราเห็นจากตรงนี้ เป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วเรา จะต้องรอให้ราคาหลุดกรอบนี้ มันก็อีกไกลนะแล้วก็มันก็อาจจะไม่ทันด้วย เนี่ยถ้าเราให้ราคาหลุดตรงนี้เนี่ย มันก็นาน ถ้าเราลองตีฟีโบแล้วเรามาเห็นอย่างนี้เนี่ย เราจะรู้ว่าโอ้กรอบมันเป็นอย่างนี้ พอกรอบเป็นอย่างนี้เนี่ยราคาถ้ามันมาถึงตรงนี้เนี่ย โอ้โห นะมันก็ต้องหลุดแล้ว นะครับคือหลุด 1,980 1,970 แล้วแล้วก็ ลงมา 1,950 แล้วก็หลุดแนวรับ 1,930 <coughs> ซึ่งมัน ค่อนข้างจะไกลนะ แต่มันก็การันตี นะครับ แต่ 1,970 เนี่ย ผมถือว่าโอเคนะสำหรับแนวรับตรงนี้นะ 1,970 ถ้าหลุดตรงนี้ปุ๊บก็เตรียมตัว นับเพนกันได้เลยนะครับ <coughs> มาดูที่ Bitcoin บ้างนะ Bitcoin เราเห็นว่า แนวรับนะแนวรับก็ แถวบริเวณ 20,000 ตรงนี้เนาะมันขึ้นมา แล้ว Bitcoin เนี่ยขึ้นมา ค่อนข้างที่จะแรงนะ มีโอกาสที่ ราคาแล้วจะพุ่งไปต่อที่ตรงบริเวณ 29,000 อีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับ หลังจากที่ราคาเปิดไส้มาแบบนี้ ถ้าเราลองมาซูมเอากันดูเราจะเห็นว่าราคาเนี่ย มันยืนตรงนี้ด้วยนะ ถ้าราคากลับขึ้นมายืนตรงนี้เนี่ย โอกาสที่จะขึ้นมา 29,000 ก็ไม่ยากแต่ถ้าเกิดว่า ยังขึ้นมาไม่ได้ก็พักตัวก่อนพักตัวแต่ต้องไม่หลุดตรงรับนี้นะครับประมาณนี้ นะครับสำหรับ Bitcoin และ3คู่นะครับสำหรับใครที่อยากเรียนกราฟนี้กับอาจารย์เปิ้ลติดต่ออาจารย์เปิ้ลที่ใช้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ